สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆมาเข้าวัดนะครับ วันนี้มาที่อำเภอศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่วัดเขาไม้แดงนะครับ รับชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้คืออยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ ตรงนี้คือประตูที่หนึ่งนะครับ ประตูทางเข้าวัดมีหลายประตูนะครับ แต่วัดนะครับก็จะมีนะครับเป็นบริเวณเป็นภูเขานะครับ วัดเขาไม้แดงนะครับ ถ้าจะเราจะไปประตูที่สองนะครับ ก็จะอยู่เข้าไปนะครับ วนซ้ายนะครับ วนซ้ายไปก็จะมีทางขึ้นอีกนะครับ รับชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะครับ ทางเข้าก็จะเห็นต้นจามจุรีต้นใหญ่ ๆ เลยนะครับ วันนี้ได้พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ ที่วัดเขาไม้แดงนะครับ มากราบพระขอพรนะครับ มีโอกาสก็มานะครับ รับชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ จุดทางขึ้นประตูที่หนึ่งนะครับ บันไดพญานาคนะครับ ก็จะชันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราวนไปที่ประตูที่สองหรือทางขึ้นที่สามก็จะนำรถยนต์ขึ้นไปได้เลยนะครับเดินต้องระวังหน่อยครับ มีมูลของสุนัขอยู่นะครับ ต้องระวังเลยนะครับ เพราะว่าจะมีสุนัขเยอะมากเลยนะครับ ที่วัดนะครับ ทีมงานนะครับเพิ่งเดินลงมาจากบันไดแล้วก็จะถามว่าขึ้นกันไหวหรือเปล่านะครับ สู้ไม่สู้ ไปครับพร้อมแล้วครับ เดินขึ้นบันไดกันเลยครับ ก็จะเป็นทางขึ้นชันหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศด้านบนกันเลยนะครับ
หัวใจเต้น
ก่อนจะถึงด้านบนครับ น้องดอมคนที่หนึ่งกับน้องเบิ้มเข้าไปยัง
นี่เราไปหาน้ำเย็นกินนั่นเนี่ย
กราบขอพรนะครับ พระที่โบสถ์นะครับ ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกด้านนะครับ เป็นด้านหน้านะครับ
นะครับไปรับรอยได้เลยนะครับท่านจะมรณภาพนะครับ ท่านสามารถขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อชุบได้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับที่พระสักวาจาที่ท่านได้กล่าวครับรอบบาทนะครับ ตอนนี้นะครับมีเวลาแค่หนึ่งนะครับสามารถ
บรรยากาศโดยรวมนะครับ น้องแสงดาวกับน้องแป้งนะครับ แป้ง อ่าป่าดูบรรยากาศครับวิว ภูเขาจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ
ในฐานะที่ผม เป็นผู้ตั้งอก